อันนี้ก็เป็นตัวปั๊มของรถตักโคมัสสุ ดับเบิลยู เอ สามสองศูนย์ขีดห้าแล้วผมครับ เดี๋ยวเราก็เช็คตัว regulator เขาก่อน เดี๋ยวมาดูกัน เราเปิดสัญญาณ regulator เขานะครับผม อันนี้อัตราไหลก็จะมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอาสัญญาณออกก็เห็นไหมก็จะตก เดี๋ยวเราเอาสัญญาณเข้าใหม่ อัตราไหลก็จะมา ชาร์จเขาก็อยู่ประมาณเกือบเกือบสี่สิบบาร์ผม เดี๋ยวเราก็ทำการ test แรงดันกันนะครับ ก็ปั๊มตัวนี้ก็เป็นทางพี่ช่างเขาประกอบแล้วก็ส่งเข้ามา test ทดสอบก่อนที่จะนำไปติดตั้งที่ตัวรถตัก ตัวโคมัสสุ ดับเบิลยู เอ สามสองศูนย์ขีดห้านะครับผม แล้วก็ช่วยทางพี่ช่างเขาเช็คให้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของอัตราไหลและแรงดันของปั๊มรถตักโคมัสสุคันนี้กันครับ แล้วก็ทำการเปิดอัตราไหลนะแล้วก็มาทดสอบแรงดันครับผม แล้วก็ test ทดสอบไปที่ สามพัน ปอนด์นะผมครับในเบื้องต้น อันนี้ก็ขึ้นไป แปดสิบ บาร์ครับผมครับ อ่า ร้อยยี่ครับผม ร้อยหกครับผม สองร้อยบาร์ครับผม สบายสบายครับผม อ่า เดี๋ยวอีกรอบนึงฮะ สองร้อยบาร์ครับ ในเบื้องต้นก็ รอบๆตัวเขาก็มี ยังไม่มีน้ำมันรั่วซึมอะไรนะในตอนนี้ มี ในส่วนของอุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสี่ องศาผมครับ ก็ณปัจจุบันที่เราเทสทดสอบตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะผมครับ ตอนนี้ขึ้นมานิดหน่อยแล้ว สามสิบเจ็ด สามสิบแปดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแจ้งผลการเทสทดสอบให้กับทางผู้ใช้งานพี่เขาเขานะครับ